Hi, I'm Zim and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะซิมจะมารีวิวหนัง ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาทำวิดีโอแบบนี้นะคะ จริงๆต้องขอบอกก่อนว่าไม่ใช่แบบนักวิจารณ์หนังหรือว่าอะไรแต่ว่าคือเหมือนจะมาเล่าให้ฟังในฐานะคนดูคนนึงว่าแบบดูแล้วเป็นยังไงให้คะแนนเท่าไหร่รู้สึกยังไง แล้วก็พอดูแล้วเกิดความคิดอะไรบ้างนะคะสำหรับหนังที่จะมารีวิววันนี้ก็คือหนังที่ชื่อเรื่องว่า Miss Peregrine's Home for Peculiar Children ซึ่งเป็นหนังที่ทำมาจากหนังสือนะคะ เป็น movie adaptation จากหนังสือที่เป็นนิยาย ซึ่งซิมก็เคยรีวิวหนังสือไปแล้วด้วย ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอรีวิวหนังสือนะคะ ก็คลิกไปข้างบนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะจ๊ะให้ไปดูอันนั้นก่อนแล้วกันอ่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบอกก่อนเลยว่าก็ตื่นเต้นอะเนอะไม่รู้จะพูดอะไรก็จะแบบเออเมาส์มอยไปเรื่อยๆแล้วกันเนอะคือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันถูกสร้างโดยทิมเบอร์ตันนะคะ ซึ่งเป็นแบบ director เป็นนักกำกับภาพยนตร์ที่แบบดังมากๆ มีหลายเรื่องมากๆที่แบบเป็นหนังเด็ก แล้วก็แบบคือเขาอะมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำให้หนังมันดูแบบ creepy ดูแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งมันเหมาะมากๆกับเนื้อเรื่องของ Miss Peregrine's Home for Peculiar Children ของแบบของไอซีรีส์นี้เนี่ยนะคะ ก็เลยแบบตื่นเต้นมากที่ทิมเบอร์ตันจะมาเอาเป็นเป็นหนังก็ก็แบบเออตั้งใจจะไปดูมากๆเลย ทีนี้พอไปดูแล้วรู้สึกยังไงอ่ะก่อนอื่นถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดู trailer นะคะ เดี๋ยวให้คลิกคลิกขึ้นไปดู trailer หนังก่อนเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจคอบพอร์ตแมนเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักแบบ สิบหกมั้งถ้าจำไม่ผิดเจคอบเนี่ยเขาสนิทกับปู่เขามากเสร็จแล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งแบบ เออแบบปู่เขาเนี่ยโดน โดนฆ่าเสียชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเจคอบแบบเหมือนไปเจอไปเจอแบบสภาพบ้านแบบเละหมดเลยแล้วแบบเหมือนเหมือนโดนแบบ ตัวอะไรมาขวางแบบไม่ใช่ไปขวางดิมาแบบต่อสู้กับปู่แล้วปู่เขาก็แบบไปตายที่สวนหลังบ้านอะไรเงี้ยแล้วเจคอบก็ไปพบปู่แบบตอนแบบเออคำสั่งสุดท้ายแบบได้คุยกับปู่ตอนท้ายพอดี ก็เลยแบบว่าเออปู่ก็พูดเรื่องแบบเฮ้ยให้ไปตามหาอันนู้นอันนี้เหมือนมีแบบมีมีคำสั่งเสียเออแล้วเจคอบก็งงมากว่าคำสั่งเสียนี้แบบหมายความว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายนี่เขาก็ค้นพบว่าเออปู่เนี่ยต้องการจะให้ไปเกาะเกาะนึงแล้วก็ค้นพบว่านิทานที่ปู่เขาเล่าตอนเด็กๆแบบคือแบบบางทีปู่ก็มาแบบเออคอยดูตอนพ่อแม่ไม่อยู่อะไรเงี้ยคือนิทานที่เกี่ยวกับ monster เกี่ยวกับเด็กที่มีพลังพิเศษเด็กประหลาดที่แบบอยู่ในบ้านเด็กกำพร้ารวมกันแล้วก็มีแบบมีคนที่เป็นนกเป็นครูใหญ่คือ Miss Peregrine ที่เป็นนก Peregrine เป็นชื่อนกนะคะเออเนี่ยมีนกเป็นคนดูแลเป็นเหมือนแบบ เออเป็นเหมือนแม่ของเด็กพวกนี้เด็กที่แบบมีพลังพิเศษพวกเนี้ยเขาก็พบว่ามันเป็นเรื่องจริงเออทีนี้เขาก็ได้ไปเจอกับเด็กพวกนั้นอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการผจญภัยอะไรกันก็ว่าไปนะคะอ่านั่นแหละ <laughs> เรื่องก็ประมาณนี้สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้ดูหนังยังไม่ได้อ่านหนังสือนะคะก็ถ้าถ้าจะให้รีวิวแบบว่าเอาแบบไม่มี spoil นะก็คือว่ารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดำเนินเรื่องสนุกแบบมีแบบตื่นเต้นตลอดแล้วก็ แน่นอนว่าเป็นหนังของทิมเบอร์ตันคือแบบสกอร์เพลงแบบเพลงประกอบนี่โอ้โหอลังการ epic สุดๆ คือแบบอารมณ์มันมามากเลยนะคะ มันมากๆ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือว่าภาพสวยมาก very visually pleasing อ่ะแล้วจินตนาการเป็นยังไงอะพออยู่ในหนังมันแบบมันแทบจะเป็นแบบนั้นแบบที่เราแบบจินตนาการไว้เลยแทบจะดีกว่าด้วยซ้ำอะ <laughs> ว่าง่ายๆ คือมันต่างกับหนังสือมากเลยนะคะตัวหนังเนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยสำหรับใครที่เคยอ่านหนังสือแล้วเนาะ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ realistic มากกว่าดูแบบอิงความจริง แต่ว่าในหนังมันจะแบบมันดู grand ดูแบบยิ่งใหญ่แบบตลกมีแบบความสนุก character แต่ละอย่างนี่แบบมันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นหนังที่ถ้าเกิดว่าชอบแบบพวกแฮร์รี่พอตเตอร์พวกแบบแฟนตาซี มีแบบมีการต่อสู้มี monster มีเวทมนต์อะไรนิดหน่อยอะไรประมาณมีอะไรที่แบบมันผิดธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่ายังอยู่ในบนพื้นฐานของความเป็นจริงอะไรเงี้ยเออน่าจะชอบนะคะและอีกเรื่องนึงที่ชอบมากคือเลยไอเดียของการแบบเป็น loop ซึ่งภาษาภาษาไทยเนี่ยเขาแปลว่าวังวนก็คือว่าไอเด็กพวกนี้คือเขาอะมีพลังพิเศษใช่ไหมก็จะถูกตามล่า แล้วก็ Miss Peregrine เนี่ยนางเป็น ยิมบรินก็คือเป็นแบบเป็นคนที่แปลงร่างเป็นนกได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนางก็สามารถที่จะแบบว่า เอ่อหยุดเวลาแบบสามารถ manipulate time หรือว่าแบบควบคุมเวลาได้อะไรเงี้ยนางก็สามารถจัดเหมือนตั้ง loop ขึ้นมา loop ก็คือการที่แบบว่าให้วันวันหนึ่งอะค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันหมุนวนกลับไปใหม่วนกลับไปใหม่วนกลับไปใหม่ แล้วเด็กพวกนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่ใน loop ก็คือว่าใช้ชีวิตอยู่ในวันนั้นอะเป็นอะไรนะ September fourth nineteen forty-three มั้งถ้าจำไม่ผิด ถ้าเวลาผิดเดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลข้างล่างนะคะ เออประมาณอะไร September สักอย่างนี่แหละ คือจะอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในวันนั้นอะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆ คือเขาอาจจะอายุ เจ็ดสิบ ปีไปแล้วก็ได้ แต่ว่าแบบก็ยังอาศัยอยู่ในวันนั้น เหมือนแอบอยู่ในช่องนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นไอเดียที่เจ๋งมากแล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะ แนะนำนะคะสำหรับใครที่ชอบหนังแนวนี้ให้ไปดูนะคะ โอเค หลังจากนี้ก็จะเป็น spoil ใครที่จะไปดูหนังก็ bye bye นะจ๊ะ bye bye จ้า จะเอาแบบ feeling ทุกอย่างออกไปให้หมด หลังจากที่ดูแล้วรู้สึกยังไงนะคะ โอเค อย่างแรกเลยรู้สึกพูดถึงแบบ cast ก่อน casting พวก character อะไรที่เขาเลือกมานะ ชอบเจคอบ ชอบเจคอบ ชอบอาเอซาบัตเตอร์ฟิลรู้สึกว่าเป็นเจคอบที่เหมาะมากๆ แบบนางดูเก้งก้าง แบบ he ดูแบบว่า ดูเป็นคนไม่เหมือนไม่มีเพื่อน <laughs> ดูเป็นคนไม่มีเพื่อนจริง ๆ แล้วดูแบบว่าเป็นคนแบบไม่มีความมั่นใจจริง ๆ ในการแสดงเป็นเจคอบเนี่ยนะ ชอบ Miss Peregrine แบบ คือจริงๆ ตอนอ่านหนังสือรู้สึกว่า Miss Peregrine มันน่าจะแก่กว่านี้ น่าจะแบบ เออแบบมีริ้วรอยเห็นเหี่ยวย่นบ้างไหมคือเอวาชื่ออะไรนะอีวา จำชื่อนางไม่ได้แล้ว คนที่แสดงเนี่ย ดูสวยอะแบบดูแบบดูไม่น่าจะใช่ครูใหญ่ที่เข้มงวดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเขาแบบเหมือนเขาไปตีความ character ให้ดูแบบแบบจิกมากแบบเวลาจะสั่งอะไรทีนางก็จะจิกแบบ <laughs> จิกสุดๆนะจิกสมเป็นนกมากๆเลยนะคะ <laughs> พอดูแล้วก็แบบเออมันก็แบบ enjoy ไปอีกแบบนึงก็เป็น character ที่มีความน่าสนใจ อีกสองคนที่ชอบมากๆเลยก็คือคนที่แสดงเป็นปู่กับคนที่แสดงเป็นพ่อนะคะ รู้สึกว่าแบบเออมันตรงกันกับหนังสือ ส่วน character ที่ไม่ชอบหรือว่าแบบรู้สึกว่ามันแบบมันมันมันได้อีกนะ ก็คือเอมม่าเอมม่าก็คือแบบเหมือนนางเอกของเรานั่นเองนะคะ รู้สึกว่าในหนังสือเอมม่านาง strong กว่านี้นางจะแบบมีความเป็นแคทนิสนิดนึงอ่ะมันจะแบบ นางมีความเป็นผู้นำสูงอะไรแบบนี้แต่แบบในเรื่องนี้นางดู soft ๆดูแบบละมุนไปนิดนึงเมื่อเทียบกับในหนังสือนะคะ แล้วก็ไอคนที่เป็นหัวหน้าของของตัวร้ายอ่ะชื่อมิสเตอร์แบเรนอ่ะจริงๆมันไม่มีชื่อนี้ในหนังสือเราก็เลยงงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า character มันแบบยังไงอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวไปเลย มันดูแบบมันดูตลกตลกมันดูแบบ it's a joke <laughs> ไม่รู้นะแบบพูดพูดในในฐานะคนดูคนหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดอย่างนี้หรือเปล่าเออแต่ว่ารู้สึกเป็นอย่างนั้นรู้สึกแบบแบบมันไม่น่ากลัวไปเลย มันดูแบบกึ่งกึ่งตลกตลกขำๆยังไงไม่รู้เออก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเลยนะคะ ก็ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆแล้วตั้งแต่ตอนที่แบบคนที่ขับรถไปให้เจคอบไปหาปู่ไม่ใช่เพื่อนเขาจริงๆอ่ะมันเป็นเพื่อนเจคอบมันมีเพื่อนคนนึงเป็นเพื่อนสนิทที่แบบว่าทั้งโรงเรียนมีคนมีคนคบเขาอยู่คนนี้คนเดียว แต่ว่าอันเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนว่าคนที่ทำงานกับเขาอ่ะไปส่งเขาที่บ้านปู่ แล้วก็ไปช่วยเขาตอนตอนที่เจอศพปู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบมันทำเป็นมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสรุปเจคอบมันไม่มีเพื่อนเลยเหรอ <laughs> แบบเฮ้ยไม่โอเคอะดูสงสารเจคอบมากเลยอะไรเงี้ยอยากจริงๆอยากเห็น character ที่ที่เป็นเพื่อนเขาแบบในชีวิตจริงนะอยากให้มันออกมาอยู่ในหนังนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้สร้างหนังถึงแบบตัดสินใจตัด character นั้นทิ้งแล้วก็ให้กลายเป็นป้าคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นคนมาส่งเจคอบแทนก็แอบจะขัดใจเหมือนกันนะคะเออแล้วก็ในหนังอะรู้สึกว่าแบบแบบมันดำเนินเรื่องไปเร็วมากเลยอะคือคือถ้าในหนังสือนะอันนี้อันนี้พูดถึงความแตกต่างนะคะถ้าเกิดใครไม่อ่านหนังสือก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> เอ่อในหนังอะแบบเจคอบไปที่บ้านนั้นประมาณสองครั้งเองอะแล้วนางก็ติดอยู่ใน loop เลยแบบ loop โดนทำลายแล้วนางก็แบบติดอยู่ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบกว่าเลยแล้วกลับมาปัจจุบันไม่ได้แบบคือในหนังสือแบบนางไปกลับไปกลับหลายรอบมากแล้วก็แบบมันมีความแบบห่วงหาอาทรแบบไม่ได้ฉันจะต้องไปลาพ่อก่อนแบบเดี๋ยวเราอย่างงู้นอย่างนี้แบบฉันทิ้งครอบครัวไว้ไม่ได้แล้วเขาจะคิดยังไงแล้วแบบหุยมันมีมันมี thought process มีการตัดสินใจแบบหลายอย่างมากไม่ใช่แบบอยู่ๆปึ้งอึ้งอึ้งแบบเอ้าฉันลาก่อนปัจจุบัน <laughs> อย่างเงี้ยแบบมันยังไงไม่รู้ในหนังอะแบบมันมันเร็วเกินไปนะคะอีกอย่างนึงเอมม่านางไม่เศร้าเลยอะตอนที่แบบรู้ว่าปู่ของเจคอบตายแล้วอะไรเงี้ยคือปู่ของเจคอบอะเคยอยู่ในบ้านนั้นใช่ปะแล้วคือนางเคยกิ๊กกับกับเอมม่าก่อนด้วยคือเอมม่าควรจะตกใจกว่านี้ไหมอย่างน้อยแบบร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างงี้หนึ่งไหมในหนังสือ reaction แบบอลังการงานสร้างมากๆนะคะแต่ว่าในหนังดูแบบโอ้ฉันรู้ถ้าเธอมาอย่างนี้นะแสดงว่าปู่เธอตายแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ อะไร <laughs> รู้สึกมันไม่ค่อย realistic สักเท่าไหร่นะคะอ่ะมาพูดถึงสิ่งที่ชอบก่อนดีกว่าบ่นไปเยอะแล้ว สิ่งที่ชอบก็คืออ่าเรื่องนี้มันตลกมันมีแบบมันมีฉากที่แบบว่าขำๆมาตั้งแต่แบบตอนที่มันนั่งเรือไปใช่ป่ะแล้วก็ไปเจอนกแล้วแบบมันก็พูดกับนกว่าแบบเฮ้ยมันใช่ Miss Peregrine แน่เลยอะไรเงี้ยขำๆแล้วพ่อมันก็ตกใจ แล้วก็ตอนที่เด็กประหลาดมาตามหาเจคอบมารับเจคอบที่บ้านตอนในยุคปัจจุบันที่แบบบ้านมันพังแล้ว แล้วเจคอบแบบวิ่งวิ่งแล้วตกตกคว่ำหัวโขกปึ้งสลบปั๊บบรอนวินก็มาแบบมาอุ้มแล้วก็แบบมันก็นึกว่ามันตื่นมามันนึกว่ามันตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนั้นก็ขำแล้วก็ตอนที่มันหนีเข้าไปในร้านร้านเหล้าอะไรเงี้ยแล้วมันนึกว่ามันมีพลังพิเศษแบบสามารถย้ายของด้วยกระแสจิตได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นแบบ moment เล็กๆที่เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นทิมเบอร์ตันมากๆแล้วมันก็แบบมันก็ตลกดีมันก็น่ารักดีเนาะซีนที่ชอบนะหุยหลายหลายซีนมากเลยนะที่ชอบอ่ะอย่างแรกคือเรื่องของไอเดียของ loop ใช่ไหมอย่างที่พี่บอกไปตอนต้นวิดีโอแล้วว่าแบบเออชอบไอเดียของ loop แล้วก็พอมันกลายมาเป็นหนังจริงๆแล้วอะเขาทำออกมาสวยมากเลยตอนที่แบบตอนที่กำลังจะเซตที่แบบว่าตอนที่ระเบิดลงอะเฮ้ยมันแบบมันเห็นเป็นภาพชัดเจนแล้วก็สวยแล้วก็ตอนที่ loop ถูกทำลายถูก reset อะแบบถูก cancel อะไรเงี้ยที่มันแบบค่อยๆแบบวุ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 บแล้วก็แบบปึ้งไปอีกทีนึงแล้วแบบเฮ้ยมันมันเห็นภาพชัดเจนแล้วมันก็มันก็ดูน่าสนใจดูสวยดูแบบดูดีกว่าสิ่งที่เราคิดตอนที่เราอ่านหนังสือซะอีกอืมแล้วฉากใต้น้ำก็เก๋มากด้วยตั้งแต่มันมีก็มีสองช่วงเลยตั้งแต่ตอนที่แบบเจคอบกับเอมม่าลงไปใต้น้ำใช่ป่ะแล้วก็แบบเหมือนไปคุยกันใต้น้ำแล้วก็ตอนที่แบบว่าเขาตัดสินใจนั่งเรือเพื่อที่จะไปแบบไปไปตามไอ้ไอ้แบรอนอะไรเนี่ยเออซึ่งแบบอุ้ยมีการเป่าลมออกจากเรือจุดไฟแบบอลังการงานสร้างเพลงก็บิ้วเข้าไปอีกแบบรู้สึกแบบมันเท่มันแบบมันยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉากที่แบบเจคอบไปรับโทรศัพท์แล้วแบบเป็นปู่ตัวเองโทรมาแล้วแบบปู่ตายแล้วอะในชีวิตจริงคือปู่ตายแล้วแล้วแบบฮัลโหล this is Abe um I just want to tell you that you're the best grandpa in the world แล้วแบบไม่อยากทำให้ grandpa เสียใจแต่จะทำให้ดีที่สุดนะอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันเป็นซีนที่แบบเพิ่มมาจากในหนังสือแต่ว่ามัน make sense แล้วมันก็แบบว่าตราตรึงใจนะสำหรับเราในคนฐานะคนดูคนหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ทีนี้เราพอหลังจากนั้นอ่ะหลังจากแบบเหตุการณ์ทุกสิ่งอันแล้วอะก็เป็นตอนที่แบบว่าเป็นตอนสู้รบ battlefield เลยใช่ปะซึ่งแบบมันก็โอเคนะก็เป็นแบบยังไงอะเป็น interpretation อีกแบบหนึ่งที่แบบทิมเบอร์ตันเขาก็คิดที่จะทำอะไรให้มันแบบ grand มีการเอาโครงกระดูกมาสู้กับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยขัดใจนิดนึงที่เจคอบยิงไม่โดนสักทีแล้วก็ดูแบบแบรอนง่อยๆยังไงไม่รู้แบบไม่ค่อยน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออ๋อโอเคมันก็ผ่านไปได้แล้วก็ชอบตอนจบก่อนที่แบรอนจะตายที่แบบว่ามันแปลงร่างเป็นแปลงร่างเป็นเจคอบแต่ตอนนั้นก็มีปัญหาว่ะคือแบบว่าในหนังสืออะจริงๆแล้วอะไอไอตัว White หรือว่าไอ ตัว monster ที่มันกินลูกตาจนกลายเป็นคนแล้วอะเออมันมันจริงๆมันไม่มีความสามารถพิเศษในการแปลงร่างหรืออะไรได้แต่ว่ามันปลอมตัวเก่งเท่านั้นเองมันไม่ได้ไม่ได้สามารถแบบแปลงร่างไปได้เลยคือดูเหมือนกับว่าในหนังอะนะเขาทำให้แบบว่าไอ้พลังที่เขาเคยมีตอนเป็นตอนเป็นเด็กประหลาดอะมันกลับคืนมาเหมือนว่าคนนึงก็สามารถแช่แข็งได้ใช่ปะอีกคนนึงเป็นแบบเหมือนครึ่งลิงหรือครึ่งอะไรไม่รู้แล้วก็แล้วก็ไอ้แบรอนเนี่ยมันก็ มันก็เป็นคนที่แบบสามารถแปลงร่างแบบเปลี่ยนแขนเป็นค้อนเป็นอะไรนะเป็นขวานเป็นอะไรได้ใช่ปะเป็นมีดได้อะไรเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกแปลกๆแล้วแหละแต่ว่ามันก็ work ตอนจบที่แบบว่ากลายเป็นมีเจคอบสองคนแล้วก็ให้เพื่อนให้เพื่อนเลือกว่าแบบจะยิงคนไหนอะไรเงี้ยเออพอเสร็จปั๊บแบรอนตายปุ๊บเราก็นึกว่าโอเคเรื่องจะจบประมาณนั้นแล้วก็ คือถ้าตามหนังสือนะก็ปรากฏว่า Miss Peregrine น่ะก็คือไม่สบายไม่สามารถเปลี่ยนเป็นนกเอ้ยไม่สามารถเปลี่ยนจากนกกลับมาเป็นคนได้มันก็เลยต้องไปตามหาอิมบรินที่ลูปอื่นๆที่แบบอยู่ทั่วทั่วโลกอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปหาอิมบรินที่เหลือเออไม่ได้แบบไม่ได้สามารถแบบว่าปล่อยอิมบรินทั้งหมดได้อะไรอย่างนี้เหมือนในหนังพอตอนจบในหนังปั๊บแล้วแบบพระเอกตัดสินใจกลับบ้านไปแล้วก็กลับมาเจอนางเอกใหม่แล้วแบบนกทุกตัวโดนปล่อยแล้วแบบฉันแบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮะ งงมาก คือแบบพีคมากตอนจบคือพีคมากตอนคือแบบยิ่งดูแล้วยิ่งรู้สึกว่าไม่น่าอ่านหนังสือเลยอีซีมเอ้ยแบบพอดูหนังปั๊บแล้วรู้สึกว่า งงว่าแล้วหนังภาคสองภาคสามมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคือถ้าใครที่อ่านหนังสือแล้วไปดูหนังนะจะงงเหมือนซีมจะงงแบบ what's going to happen like how it's not possible งงสุดๆแต่ว่าก็ ยังไงอ่ะมันก็ยังสองจิตสองใจนะว่าแบบเอ้ยอยากอยากเห็นว่าทิมเบอร์ตันจะจะเปลี่ยน ไอไอแบบ narrative เปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนแบบ movie adaptation ให้มันกลายไปเป็นเรื่องแบบไหนแต่ว่าคือในใจเราก็รู้สึกแบบ เสียดายอ่ะเพราะว่าเราชอบหนังสือมากเรารู้สึกว่าพล็อตเรื่องในหนังสือมันดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้มันออกมาเหมือนในหนังสือเหมือนแบบ Harry Potter หรือว่า Hunger Games เนาะที่มันที่เขาเขา ไอการดัดแปลงกลายเป็นหนังของมันเนี่ยมันค่อนข้างจะ เหมือนในหนังสือมากเออแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ยังไม่อ่านหนังสือนะคะแนะนำว่าสามารถดูได้เลยเออดูได้เลยไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาอธิบายชัดเจนว่ารูปคืออะไรพลังพิเศษคืออะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าคนที่อ่านหนังสือแล้วเนี่ยอยากจะให้ทำใจไว้แล้วก็คิดซะว่าแบบ you have to enjoy it separately แบบ the books and the movie <laughs> คือแบบหนังสือก็คือส่วนหนังสือเหมือนว่ามันเกิดขึ้นในโครงเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเปลี่ยนแปลงไปแม้กระทั่งไอ้พลังของเอมม่าจากจริงๆในหนังสืออะเอมม่ามีพลังไฟใช่ป่ะแบบเออสามารถแบบปล่อยไฟได้อะไรเงี้ยแต่ว่าในหนังอะเอมม่าเป็นคนที่แบบนางลอยได้นางแบบ lighter than air นางสามารถปล่อยลมได้ เยอะๆนางสามารถว่ายน้ำได้ <laughs> ดูนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็โดยรวมนะคะก็รู้สึกประทับใจค่ะถ้าจะให้คะแนนนะคะก็จะให้คะแนนประมาณสัก เจ็ดจุดห้า หรือ แปด เต็มสิบนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราในฐานะคนที่อ่านหนังสือมาก่อนไม่ได้รู้สึกแบบประทับใจแล้วรู้สึกงงมากกว่ารู้สึกแบบ แอบ frustrated แอบแบบแบบขัดใจอะไรเงี้ยเวลาดูหนังนะถามว่าจะดูใหม่ไหมก็น่าจะดูใหม่เนาะคือแบบว่าอาจจะดูดูแบบไม่ไม่ได้ดูด้วยความคาดหวังเหมือนครั้งแรกที่ไปดู <laughs> ที่เพิ่งไปดูมาดูด้วยความคิดที่ว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องเหมือนในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออผิดหวังเล็กๆแต่ว่าก็สนุกนะอืมก็แนะนำให้ ไปดูกันนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วอย่าลืมมาเม้นด้านล่างอยากรู้เหมือนกันว่าน้องๆชอบซีนไหนชอบตัวละครไหนนะคะแล้วก็อยากจะให้มีภาคสองภาคสามต่อไปไหมแล้วถ้าเกิดว่าดูแล้วก็เออเคยอ่านหนังสือด้วยเนอะก็ลองเม้นดูข้างล่างค่ะว่าเจอจุดไหนอีกบ้างที่แบบอาจจะรู้สึกขัดใจหรือว่ารู้รู้สึกชอบที่แบบในหนังเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็มาคุยกันนะคะเพราะว่าพี่ชอบเรื่องนี้มากๆเลยก็สำหรับวันหลังนะคะถ้าเกิดมีหนังอะไรที่แบบน่าสนุกอยากจะให้น้องๆได้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวอีกนะคะโอเคค่ะสำหรับนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืม like comment share แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ Thanks for watching. See you later. Bye.